สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่า บรรยากาศยามมื้อแลงช่วงค่ำๆ อยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้องจ๋า เนาะ ก่อนสิไปก็มาเบิ่งเด็กน้อยก่อนพี่น้อง พากันกินอีหยังงบงิบงบงิบเหรอ กินอีหยังทำ
กินหมากหว้า
แซ่บบ่หมากหว้า
แซ่บ
รสชาติเป็นจั่งใด
ฝาดๆ หวาน
ๆ ฝาดๆ หวานๆ ใช่เบิ่งฮะ พี่น้องเคยเห็นบ่ลูกหว้า อันนี้คือผลไม้บ้านนอก ผลไม้ป่า เบิ่ง เคยเห็นบ่พี่น้อง ผลไม้ป่าก็สิมีลูกหว้า
อันนี้ นี่
แซ่บบ่ลิง นี่พี่น้องมันสุกเนาะ อันที่มันแดงๆ คือบ่ทันได้สุกเด้พี่น้อง มันสิฝาด หมากดิบมันฝาด แดงก็ฝาด แต่มันสุกนี่หน่วยดำๆ นี่ ยิ่งหน่วยดำมันยิ่งออกรสชาติอยากหวานๆ ฝาดๆ หวานๆ พี่น้องจ๋า เนื้อมันสิเป็นประมาณนี้ แต่หมากหว้านี่ก็มีหลายหลายพันธุ์เด้พี่น้อง พันธุ์หน่วยน้อย พันธุ์หน่วยใหญ่ แล้วก็พันธุ์แบบอันนี้ บางต้นก็ฝาด บางต้นก็หวาน ใส่ลิง ลิง
เอาไหม
แซ่บบ่
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีน้องลิง พากันกินหมากหว้านั่นเองพี่น้อง กินก็บ่ได้กินอื่นกินไกลดอกนี่ ต้นหมากหว้าอยู่ข้างเถียงเนาะ ตอนนี้สุกเต็มอยู่ แต่ว่ามันหล่นลงมากะไก่ก็กินอยู่เด้ นี่พี่น้อง เขาเจ้าอันคอมเมนต์มาบอกว่าผลไม้ป่าหายากว่าซั่น อนุรักษ์ไว้นะบ่มีว่าซั่น บ้านบ่มีหลายพี่น้อง นี่ ลูกมันก็สิเป็นจั่งซี้ ลูกหว้าต้นบ่สูง ต้นน้อยๆ หนึ่ง เนี่ย เนื้อมันก็สิหวานๆ ออกฝาดๆ จักหน่อยนะ แต่มันบ่เปรี้ยว แต่มันอยากออกรสฝาดมากกว่า หวานฝาด ลูกหว้าพี่น้อง สดๆ จากต้น แต่ว่าอันนี้นะ เป็นผลไม้ป่า แต่บ่มีเคยเห็นขายอยู่กรุงเทพฯ ก็มีนะพี่น้อง อยู่แถวตลาดบางบอน ลูกหว้า ดกดก เนาะ เหลง เจ้าบ่เมือบ่มื้อนี้เหรอ เจ้าสินอนนำเมยบ่ พอแล้ว อย่ากินหลายๆ มึงในปากนะ เฮ้ย ยัดเข้าไปว่าซั่น พี่น้อง ลูกว่า ป้าไปหาเจ๊อำมาลาป้า อย่ากินหลายๆ สิเจ็บท้อง แต่มันบ่เปรี้ยว แต่มันจะออกฝาดหวานเนาะ
บ่มีบ่อนยัดเขา
พอแล้วลิง อย่ากินหลาย ป้าไปหาแม่อำมาลา
แซ่บแซ่บแซ่บ อย่าเล่นบ่คือหมู่ลูก อย่าเล่นบ่คือหมู่
ฝนตกมาหลายมื้อก็เริ่มหญ้าเขียวแล้วพี่น้อง ลิง ลิง คายเม็ดมันเด้อ ห้ามกินข้างในมันเด้อ อย่าไปกินข้างในมัน
กินดู กินได้เบิ่งเนี่ย อันนี้
พอแล้ว อย่ากินหลายทำ ปากแดงเบิดละ
แซ่บอยู่
พี่น้อง ฝนตกหลายมื้อ น้ำหนองสาบ่มี จากที่เคยแห้งๆ อยู่ เกือบเต็มแหมเนาะ ฝนตกมากะตกกล้า กล้าเริ่มออกแล้ว อันนี้บ่าวหมีปลูกหมากอึ หม่องจูดต่อ งามงามพี่น้อง เดี๋ยวมันขึ้นกระเซ็ดข้างตรงนี้ หมากอึ หมากอึหน่วยใหญ่ๆ อ่ะ พันธุ์ใหญ่ๆ แหม พันหนึ่งบ่แม่น 10 กว่าโลพุ้น บ่าวหมีซื้อมาลูกละ 100 กว่าบาทหรือจังใดนี่แหละ อิหยังทำ มันตายตั้งแต่แดดพุ้น ท่วมหัวพุ้นแล้ว
นั่นน่ะ น้องกุดไหนยังเต็ม
เต็ม เมื่อก่อนแห้งๆ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันหมากถั่วเจ๊อำมาลาพี่น้อง ปลูกว่างอันก่อนฝนสิตกนี่ แต่ตอนนี้นางซักข้างแล้ว
สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง เสียบข้างหมากถั่วจ้า มันกำลังสิลามเครือ ลามเครือหมดแล้ว เอามาลูก
เจ๊ต้องเอาขี้งัว โอ้ย ฟังนั่นนะ แม่ เอา มันคือลามเครือไวแท้
ไปมา เอามา
หังกระปลูกเบิ่งพี่น้อง ขึ้นข้างเลยเด้นี่ นี่
นี่ ตัวนี้นี่ นี่ นี่
ขึ้นข้างเลยน้องลิง
นี่นะ
เจ้าสิได้กินแล้ว
เดี๋ยวก็ได้กินหมากจ้า
นี่ มันขึ้นข้างแล้ว เนาะ ขึ้นไวอีหลี อันนี้สิเป็นหมากหุ่งของนาง เร็ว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  ค่ำละซอยกันทำมาหากิน
หัวนางเอ้ย
เอาสิมาโศกอีหยังตอนนี้
อ้ายตั้งป่าไล่ไว้กลางไฮ่แก้มมุกกาเด้นอ เฮ็ดให้นางผิดหวังอังมาโนโซกัน หมากถั่วสิได้หวานจ้า
นางเอาหมากหุ่งมาปลูกมันเหี่ยวตุบซุบ มันสิติดบ่นี่ หือ มันสิติดบ่ หางกะปลูกมื้อนี่ แต่ว่าหมากถั่วได้กินแน่นอน เพราะว่ามันลามเครือเรียบร้อยเนาะ หมากถั่วนี่มันใหญ่ไว ผ่านไปอีกจักอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ก็คือสิเป็นหมาก
ติดตามเบิ่งเด้อจ้า
เอาคือมาฟาดต้นหมากหุ่งอันนี้ออกแม่ เอาฝุ่นมาใส่อีกเจ้ มันจืดแล้วนะ
ยังบ่ได้ใส่ ใส่แต่ฝุ่นเนี่ยพี่น้อง บ่ได้ใส่สารเคมีใดๆนะจ๊ะ
ขี้งัวนั่นเอง
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่จ้า
เฮาสิใส่ขี้งัวหรือว่าขี้ไก่
เครื่องแป้งกำลังเกิดขึ้นแล้วจ้า
สังเกตพี่น้อง
แล้วก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีตุ๊กตาปลาย
หนองสาใกล้ทาง ที่ของนางใกล้ทางเบิด อันนี้คันนาลงไปนี่ก็แม่นที่ของนางพี่น้อง โค้งไปพุ้น แล้วมันก็โค้งไปพุ้น ฮอดป่าพุ้นน่ะ
มาดึงกูไว้อีกสิ
ไปไหมซีมอน
มื้อนี้ฝนบ่ตก เจ้เพิ่นสิหด โอ้ย กล้องก็วูบวาบวูบวาบ มาแม่หลิงมาหดซอย
ใครอยากมาหดเด้อ สั่นเลยมีหดกินน้ำได้
บรรยากาศยามค่ำๆ พี่น้อง ค่ำมาพอฮ้อน เลงเจ้าเล่นอีหยังอะนะ ไปตะลูดลงหยังนะหั่นนะ
จับไปนะแม่
น้ำก็เกือบเต็มสาเนาะ หลังจากที่แห้งๆ เอา
มันโลกไปชูโลกโลก
มันบ่มีหม่องเหยียบลง
ว่าสิบ่เปียกก็ได้เปียก หีเปียกเลยเด้ เอา พี่น้อง แต่บ่ทันได้ปล่อยปลาปล่อยปูเลยเด้
แต่สระฝั่งนี้ว่าสิบ่ปล่อยพี่น้อง ปล่อยก็มันบ่อยู่ แม่น หนึ่ง
มีคุณธเนศศักดิ์แนะนำมาบอกปลูกหลายอย่าง รถอำมาลาคันผายเธอ แล้วก็เฮ็ดตูบน้อยสักอันหนึ่งไว้นั่งเล่นจ้า หรือว่าเฮ็ดตูบกลางน้ำก็ได้
โอ้ย ถ้าปลูกแล้วสิได้มาอยู่ติเจ้ ขนาดเฮือนเจ้ยังมีคนอยู่
เนาะ
เออ
เป็ดปลูกตูบแบบนั่งอันชิวๆแหม
ชิวๆ มันต้องมีแนวจิบ เนาะ
โอ้ย ก็ไม่ค่ะ พระเจ้าสิตายมันสิอยู่เด้
โอ้ มันจะเผาเงือกมัน มันติดอยู่หวา
เออ มันยังเขียวอยู่ได้มั้ย
นางปลูกกอหน่อไม้ใส่ คันสารบ่ได้ปลูกแต่กอหน่อไม้ ปลูกหมากถั่ว ปลูกหมากหุ่ง มันสำปะหลัง มีฮอดต้นกล้วย
ถามเบิ่งพี่น้อง มันเกิดขึ้นมา มันสิมีอีหยังแน่ รับรองว่าหลายอย่างแท้แน่นอน
หมากแตงบ่ได้ฝังใส่ติเจ้
ฝังแล้ว เดี๋ยวมันก็ออกพี่น้อง หมากแตง
ปีที่แล้วเนี่ยหมากแตงไฮ่ หมากแตงอัน ทางไทยเขาเอิ้นหมากแตง หมากแตงไทยเนาะ หลายหลายพี่น้อง หลายคนหลายคนที่เคยติดตามมาก่อนหน้านี้ก็สิฮู้ว่านางปลูกหมากแตงหลายส่ำใด คันสระแต่ละคันน่ะมีเนาะ บ่ได้อึดหมากแตงกินแต่ละปี เดี๋ยวบ่าวหมีสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ของนางพี่น้องจ๋า นี่ อีกฝั่งนี้ก็สิเป็นกอหน่อไม้
หน่อหรือยัง
อันนี้กอข่าเนาะ มันสำปะหลัง กอหน่อไม้บง อันนี้สิเป็นกอหน่อไม้บงทั้งเบิดเลย เมื่อก่อนน่ะหลายไปก่อนดูเจ๊ แต่ฝั่งนี้นะมัน อันนั้น มันแห้งกว่าว่ะ
ไปพี่น้องไปเบิ่งว่ามันออกหน่อออกแหนงแล้วบ่คะ
เวลายามนาหรือว่ายามดำนา ดำนาแล้ว เฮาก็บ่ได้ไปหาไกลดอก คือสิหาตรงนี้แหละ ตรงใกล้ๆเถียง
แม่น ถ้าเฮาดูเฮามัน เฮามีความมานะในตัว เฮาก็บ่ได้ซื้อเพิ่นกิน แม่น
มีแต่กอหน่อไม้ของนาง
ก็มีแนวอยู่ในกินในสวนนะจ๊ะ
เนาะ สับจักสี่หน่อห้าหน่อก็พอแกงแล้วเจ้
อุ้ย หน่อมันออกตางหลังอยู่
ใส่เบิ่งฮะ
นี่นะ
สิพาพี่น้องเบิ่งหน่อไม้ ก็อุ้ย
นี่
อย่าดึง
พูนพูน นี่
พูน
นี่ นี่หน่อหนึ่ง
อันนี้คือหน่อไม้เด้อพี่น้อง ลายๆ
นี่ข้างใน
ลาย หน่อไม้
ลาย
นี่พี่น้อง หน่อไม้นะมันเริ่มออกแล้ว อันนี้สิเป็นหน่อไม้บง มันก็สิลายจังซี่อะเนาะ กำลังแตกหน่อ หลายหลายพุ่น ไอ้ด้านในก็หน่อใหญ่ๆ เขาลายๆ แต่แม่นเบิดเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เฮาปลูกไว้นี่ดีหลาย บ่จำเป็นต้องไปหาไกล พุ่นกอนั่นก็มี กอหน่อไม้ของนางหลายกอพี่น้องตรงนี้อะ นี่ มันกำลังออกเนาะ ฝนตก ห้างกระตกมันก็เริ่มออกแล้ว นี่ มีแต่กอหน่อไม้ บ่จำเป็นต้องหาไกล มีหลายที่ปลูกอยู่หางนาก็มี อยู่สระกลางทุ่งก็มี พี่น้องเคยสังเกตบ่ อันนี้สิเป็นคอกเป็ดเก่าของนาง ตอนนี้นางย้ายไปเรียบร้อยแล้ว เอาเจ๊ มันบ่ฮักกับกลุ่มดึงนี่แหละ
นางเช็ดข้างหมากแปบจ้าพี่น้อง ติดตามมึงแล้วจ้าว่าสิได้กินหมากหรือบ่
นี่ อันนี้นางปลูกหมากแปบ ฮู้จักหมากแปบ ภาษาไทยเอิ้นหมากหยัง
หมากแปบ อันหมากแปบแหล่จ้า เอามาแต่บ้านเจ๊ฟอร่านะจ๊ะ
หมากแปบนี่ก็สิมีหลายพันธุ์ พันธุ์ขาว หน่วยยาว หน่วยสั้นเนาะ หมากแปบแหล่ อันนี้คือแหล่คือสีม่วงนะ ออกม่วงๆ แดงๆ
เขาก็สิไปตำไปลวก หรือว่ากินกับตำบักหุ่งก็ได้สดๆ พี่น้อง
ส่วนใหญ่เขาสินิยมไปซุป ต้มแล้วซุป คล้ายๆ คือซุปมะเขือ
ปลาทูหรือกบนั่นเอง
หรือว่าเอาไปผัด เอาไปใส่แกง ใส่อ่อมก็ได้คือกันเนาะ
กำลังกรามเครือ ติดตามดูนะพี่น้องว่าสิพุ่มใหญ่ส่ำใดเราสิได้กินหมาก
โอ้ อันนี้เครือหนึ่งก็เวลามันแตกนะ หลายเจ๊หลาย
แม่นหลายแท้
เนาะ มองตรงนี้นะมันขี้เป็ดนะ มันเลยงาม
แม่นยังบ่ได้ใส่หยังอยู่ก็งามแล้ว
เล้ง
ขึ้นห้านมองนี่เลยนะคะ
หลายคู่หลายคนแนะนำมาว่าอยากให้หมากมี่ออกหมาก ว่าให้เอาอีหยังบุ เอามีดมาสับมันว่าซั่นว่าเนาะ หมากมี่นี่ปลูกประมาณ 5 ปีพี่น้อง เป็นหมากมี่ปลูกจากเมล็ดเอง บ่แม่นหมากมี่ต่อเด้ เนาะ พาพี่น้องชมบรรยากาศสวนของเจ๊อำมาลารอบๆ สาพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ไปแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกคนที่ยังรักอำมาราจ้า ขอฝากกด Subscribe ให้นางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สบายดี